โอ้ ใคร เอามือทิ่มท้องเราอยู่ ปวดเหลือทนละ ไอ้เท่ายง มันทำร้ายเรา มันบิดไส้เรา ดีละข้าหายเมื่อไหร่จะต้องคิดบัญชีกับมึงไอ้เท่ายงอ๋อ อ๋อ เจ็บปวดใจแทบจะขาดอยู่แล้ว นาย ช่วยกระผมด้วย กระผมใจจะขาดอยู่แล้วมันบิดไส้จะขาดอยู่แล้วอ๋อ
อีสาเราไปแล้ว
สินแสเลียดท้องไอ้หุ่นนี่เหรอครับ
แน่นอนที่สุด
เลียดท้องหุ่น แล้วไอ้ดมสลบเหรอครับ
ก็ใช่สิเว้ย ลือกับอาลงไปยับไม่กับว่าแล้วนี่ ว่าจะควักลูกตาไอ้เมคิงมาล้างแข้ง
พี่แจ้ง หมู่นี้คุณวัดหายหน้าหายตาไปนะไม่ค่อยได้มาที่นี่เลย
ถึงว่าสิ คงงานยุ่งหรือมั้ง ก็ดีไปอย่าง คุณวัดไม่มาเราไม่ถูกคุณดมเล่นงาน ถูกตบหน้าวันนั้นยังเจ็บใจไม่หายเลย
อย่าไปคิดอะไรมากเลย แสดงอะไรไปเราก็จะเป็นอันตราย ท่าทางคุณดมคล้ายคนมากไปทุกทีแล้วนะ
ไงอยู่บ้างอะ ใครอยู่บ้านเปิดประตูหน่อย
ใครมาพี่แจ้ง
ไม่รู้สิ
ใครอยู่ข้างในบ้านเปิดประตูหน่อย
เสียงนี้ไม่เคยได้ยินนี่ รับรองว่าไม่ใช่คุณวัดเด็ดขาด อ้าวนั่น
อุ้ยตายตัวอะไรอ่ะ ตาแปะหนวดยาว สารโลกคล้ายคนบ้า ฮะในหุ่นนักมวยสองคนยืนขนาบข้าง
คุณระดมอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่อยู่ออกไปธุระข้างนอก มีอะไรเหรอ
ท่านจะให้เราซ่อมลานหน้าปราสาท ให้เราเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิเดี๋ยวนะเปิดประตูก่อน
เอาช่วยดึงให้นะครับ
เอา
เอาละครับเรียบร้อยแล้ว เข้าไปเถอะครับ
เมื่อกี้ว่าคุณนฤดมให้มาซ่อมลานหน้าปราสาทใช่ไหม
ใช่แล้ว คงน่าเลยดมให้มาส้ม แต่ว่าขอรู้ที่กง ส้มมาเคไหนจะไล่คิกยิงถูก
เอาสิเอาสิเอาตามฉันมา
ไม่ต้องตามอ่ะเฮ้ย ลงมาไว้
เฮ้ย
อะไรกันอะไรกัน เอายาสีเราปกมาแล้วสิ ไม่ปกมาเลย อย่า แน่นิ่งไปแล้ว แน่นิ่งไปแล้วฮ่อมากจริงๆ
ฮ่อกับผีอะไร กินจักรเล่ยายแก่นี่ฉุนยิ่งกว่ายาสลบสิ
เรียบร้อยอะไรอย่างวะฮะรู้ไอ้
เรียบร้อยแล้วสินแส
ถ้าอย่างนั้นตามมา เดินเลี้ยงหนึ่งตำลำละบาบุโส เจโนซาลงเลย
โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มึงสองคนนี้เรื่องภาษาอะไรกันวะ
ก็ไอ้เด้อเลยเดินชนมาได้แล้วกันเสียมึงจึงหยุดก็ไม่บอกอ่ะยังไม่ทันจะชนตรงนี้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเว้ยไม่ต้องเถียงแล้วเว้ย พวกมึงมั่งเซ่อทั้งโคสมทำเลยกลางทั้งนั่งเรื่องไม่อยู่ตามาตาหลัวเอาเตรียมเครื่องมือประกอบพิธีกรรมเว้ย
พร้อมแล้วสินแส
มังเสีย น้อง ไอ้เมคิงมังอยู่ใต้ลิง ลงไปสิ
โอ้ย เสียงประตูเหล็กมันเสียววาบถึงหัวใจเลยเว้ย
ถึงว่าสิว่าเด๋อ โอ้ยห้องใต้ดินนี่น่ากลัวจริงๆจะเฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะตาแดงก่ำแล้วเว้ยเฮ้ย
หนู
ฮะ
หนูนายดวง กลัวไปได้ แล้วนี่ไอ้ผีดิบมันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ ทวดพลาดโผล่ออกมาแล้วก็เสร็จมันแน่ เหยียกง่ายและโยงนันยางไปหมดเลย ขนลุกเว้ย
เรียกว่าไว้ถอยออกห่างๆสิวะเอาเรื่องต่ำมา อะไรอ่ะ
โน่นอนสินแสโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินตัวดำมาเมื่อมีหลายมือด้วยเนี่ย
อย่าเลี้ยวกลาง ลือขี้กลัวไปไล่นี่วะ หนังมังเทวาลูกเหล็กยาตาหักเรา
วันลูก
สินแส โอ้ย ไอ้ตาเขาอ่ะ ลือทำให้ว่าตกใจหมด
ตกใจด้วยเนี่ย
จ้ะ นางอีสิงทวาลูกเหมือนว่าสิงกวงอินเนี่ย นั่ง หอบแล้ว ลงศพสี่ใบ
ลงศพนะ ลงศพนะลงศพนะ
ใช่ มันเป็นที่อยู่อาศัยของผี ว่าเชื่อว่าไอ้แม่คิงจะต้องอยู่ลงใบใหญ่ ลือช่วยเปิดฝาออกหน่อยสิ
เปิดฝาโลงแล้วสินแส
ใช่
มันผีดิบเลยลูกสินแส
ไอ้นี่จะต้องกว่าทำไมว่าอยู่ลอยทางคงเปิดแล้วดิ
เอา เปิดก็เปิดนี่ เอา ช่วยกันไว้ด้วย
เอาช่วยก็ช่วยเอา
เยอะผี ผี นอนเหยียดยาวอยู่ในโลงเขี้ยวยาวแหลมยิบเลยจริงสิ
ใช่แล้ว มังฆ่าหลังว่า มังต้องตาย ว่าจะควักในตาของมัง ว้า
เสียงหัวเราะมาจากไหนโอ้ยไม่เอาแล้วสินแสผมกลับก่อน
อย่านะ ลือออกไปลือโกสีเอา ส่งไฟมา อาซีส่งมาสิว่าพวกเลือดทำไมว่าเสียเส้งบอกว่า
เอา มึงสายไฟสิไอ้ด้วง
เอ็งไอ้เด้อ ข้ามือสั่นว่ะ
ไอ้ ยาวเกี่ยงกันอยู่นั่นแหละ ไอ้เหลอไถไฟ
จ้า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  ยังไงก็ไอ้เต๋ออยู่ดี เอาฉายแล้ว คุณพระช่วยมันลืมตาโพลงสแงปากค้างเขี้ยวยาวแหนมลงมือสิสินแส โอ้ย นั่นมันหุ่นฟาง
ไอ้เมกิมังเก่งจริงๆเอาหุ่งฟังมาโลก เกี่ยวทายยังไงผีหลิบตัวจริง มังส่งอยู่ที่ไหน
โอ้ย มันต้องซ่อนอยู่ในโลงอีก3 ใบนะสินแส
ลงมังเป็นฟางตัวหนึ่ง ถ้ามีมันก็ต้องเป็นทั้งหมดละเว้ย หาที่อื่นดีกว่า อ้าวไอ้ลอง ลื้อฉายไฟกักไปให้ลบห้อง บางทีมันอาจจะส่งอยู่ตรงไหนก็ได้
โอ้โห พอฉายไฟข้างคาวไปเงี้ยเพิ่มภาพทีเดียว เอ มันซ่อนอยู่ตรงไหนของมันนะ
บ้า หายหัวไปไหนกันหมดทั้งผัวทั้งเมีย หรือว่าลุงแจ้งหลบไปหาไอ้วัด ถ้าเป็นจริง ต้องสั่งสอนให้เข็ด เอ๊ะชักสังหรณ์ใจซะแล้วจะต้องมีอะไรสักอย่างแน่ ลุงแจ้ง ลุงแจ้ง
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
เอ๊ะ เสียงลุงแจ้ง
ช่วยด้วย
น่าแล้ว ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับลุงแจ้งต้องรีบไปดูก่อน
เรื่องเป็นอย่างนี้แหละครับคุณดม โอ้ย มันร้ายจริงๆชกท้องผมจนจุกนะครับ
แล้วมันเอายาอะไรไม่รู้ค่ะเหม็นเหม็นมาโปะจมูกหายใจก็ไม่ออกหมดความรู้สึกไปเลยค่ะคุณ
จะอะไรซะอีก ก็ยาสลบนะสิ จำไว้นะ ต่อจากนี้ลุงจะต้องระวังตัวให้มาก อย่าเปิดรับคนที่ไม่เคยรู้จักเห็นหน้ามาก่อนเป็นอันขาด และนี่ไม่รู้ว่ามันเอาของอะไรไปบ้าง
ผมจะไปช่วยคุณดมสำรวจนะครับ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันสำรวจเอง ฉันไปนะ ไม่ต้องสงสัย มันจะต้องไปทำไม่ดีไม่ร้ายเจ้านายอย่างแน่นอน ไม่ผิดไปจากที่สงสัย ประตูเหล็กเปิดอยู่นั้น มันต้องมาทำร้ายเจ้านายเรา ไอ้พวกนี้ร้ายมาก มันทำอะไรเจ้านายเราบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนกลางวันนายนอนหลับ ไม่อาจจะสู้กับใครได้ ต้องไปดูซะหน่อย เอ๊ะ หมาเห่า เอ๊ะ หมาที่ไหนมาเห่าในห้อง หรือว่าไอ้ด่างของลุงแจ้งมันพลัดเข้ามา เสียงมันเห่าก้องกว่าเสียงไอ้ด่างมาก เอ๊ะหาตัวก็ไม่เจอ มันเห่าที่ไหนนะ เสียงมันอยู่ในห้องนี่แหละ อ๋อเข้าใจแล้ว มันจะต้องเกิดจากอาคมแน่ๆเรื่องขี้ผง มันไม่เก่งไปกว่านายของเราหรอกวะ ท่านเมคินตื่นเมื่อไหร่ ก็ต้องปราบมันอยู่หมัดเมื่อนั้น
<laughs> มืดแล้ว โลกเป็นของข้าคราวนี้ เฮ้ยลุกขึ้นนางทั้งสาม ไป ออก ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะได้ไปล่าเหยื่อ
หิว หิวเหลือเกิน
พูดถึงเหยื่อหิวขึ้นมาทันทีเชียวนะนางลำเจียก หิวก็ไปกันเถอะ
นาย หมาดำยืนจังก้าอยู่นั่น แยกเขี้ยวแหลมเปียบ ตาลุกวาวทีเดียว โอ้ยน่ากลัว
อย่ากลัวมันเลย มันไม่ใช่หมาธรรมดา แต่ว่ามันเป็นหมาผี ไปนางสามตัวเอ็งออกไปจัดการกับมัน
ไป พวกเราไป โอ๊ย โอ๊ยช่วยด้วยเจ้าค่ะโอ๊ยไม่ไหวแล้วไอ้หมาตัวนี้เก่งเหลือเกินค่ะ
โอ้โหไป จัดการกับมันเอง มาเข้ามาไอ้หมาเวทมนต์ เฮ้ยกระโจนของเล่นงานแล้วเหมาะแมงทีเดียวจับคอได้พอดีก็จะหักคอมาเดี๋ยวนี้ไอ้หมาเวทมนต์นี่นะ เอ๊ะชะ ฮะ กลายเป็นแผลเลขยัน ถึงจะเก่งไว้ก็ข้าเหรอ ไม่มีทางหรอกเว้ย
นายเก่ง เก่งจริงๆ ไม่มีใครสู้นายของเราได้เลย ใครที่จะกำจัดนายจะต้องถูกนายพิชิตผู้ที่เก่งที่สุดก็คือนายของเรา
พอแล้ว ไม่ต้องมาย่อข้ามากนัก ไอ้ดมเข้ามา รู้ไว้ซะด้วย มีหมอผีรายใหม่คิดสังหารข้าแล้ว
มันเป็นใคร
ข้ายังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร แต่เดี๋ยวข้าจะทำพิธีเพ่งดูน้ำในสระ สำรวจดูสิว่า ไอ้ชินแสหนวดยาวอยู่ที่ไหน แต่ก่อนอื่น เอ็งจัดการจุดธูปแค่ให้ข้าเก้าดอก
ขอรับ
ข้าจะกราบเทวรูปเจ้าแม่กาลี
นี่ขอรับทูป
ดีส่งมา ข้าจะกราบไหว้อธิษฐาน ข้าอธิษฐานเรียบร้อยแล้ว มีใครรู้บ้างไหม ว่าข้าอธิษฐานขออะไรจากพระเทวี
ขอให้เจ้านายเพิ่มอิทธิฤทธิ์ยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
<laughs> นั่นแหละข้าอธิษฐานขอทุกคืนอยู่แล้วนางโชติรส ข้าขอบคุณพระเทวีที่ดลใจให้ข้าเกิดลางสังหรณ์แรงสูง ไม่งั้นเมื่อคืนพวกเราก็นอนในโลง ตกเป็นเหยื่อทารุณของไอ้หนวดยาวไปแล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก ข้าขอพรจากท่าน ให้ช่วยดลบันดาลให้ข้าเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์
อุ๊ยตาย มันจะเป็นไปได้เหรือเจ้าคะ
ข้าคิดว่ามันจะต้องเป็นไปได้ ร่างกายของข้าจะทนต่อแสงแดด สามารถอยู่กินเป็นผัวเมียกันกับบุญปลื้มได้
แต่เจ้านายจะต้องเสื่อมอิทธิฤทธิ์นะ
ข้ายอม เอาละ เราไปที่สากันเถอะ ข้าจะตรวจดูสำนักไอ้สินแส แล้วเจ้าดมจะได้ขับรถพาข้าไปแก้แค้น
โอมสิวะเพียง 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 เห็นแล้ว
เห็นอะไรบ้างครับท่านอาจารย์
ปราสาทพยับเมฆ ไอ้เมฆินไม่อยู่อยู่แต่นางสาวกสามตัว กำลังระเริงเล่นท่ามกลางแสงจันทร์
ไอ้เมคินไปไหน
เจ้าดอมมันขับรถพาไปฆ่าสินแสบ้วนอยู่แล้ว
โอ้ ไอ้เมคินจะฆ่าได้สำเร็จไหมครับ
ข้าจะไม่รู้เหรอ แต่เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นนี่วะ เมื่อคืนนี้ก็ดีแล้วไอ้ทิศ นำข้าไป ข้าจะบุกพยัคฆ์เมฆชิงเทวรูปทุลคากลับคืน
คืนนี้เลิกดีเลยครับ
ใช่ อีกครึ่งชั่วโมงดาวหมาหลับก็จะเห็นชัด และพอข้าทำพิธีบางอย่าง ไอ้แจ้งกับนางเมียของมันก็จะหลับเหมือนตาย
ดีทีเดียว ลุงแจ้งเป็นฝ่ายเรา ผมไม่อยากให้แกโดนไอ้เมคินลงโทษ แต่นางผีดิบสาวกอยู่ตั้ง3 ตัวนะครับ
เอ็งไม่ต้องห่วง ทั้งสามตัวนั้น มันไม่มีพิษสงหรอกวะ ข้าจะเกรงก็ไอ้เมคินเท่านั้น ว่าแต่เองพร้อมที่จะไปกับข้าหรือเปล่า
พร้อมสิครับ ผมเชื่อว่าการพ่ายแพ้ครั้งก่อน ไอ้เมคินก็คงเกรงท่านอาจารย์เหมือนกัน เอว่าแต่ท่านอาจารย์แน่ใจเลยครับว่าไอ้เมคินไม่อยู่ปราสาท
ข้าไม่แน่ใจจะพูดได้หรือวะ น้ำในอ่างดินนี่ใสแจ๋ว ข้ามองเห็นถนัด ไอ้ดมขับรถพายเมคินไปแล้ว แล้วข้ายังเห็นสินแสบ้วนอยู่เส้นไหวพระกวนอิม เดี๋ยวให้ข้าเก็บของขลังใส่ย่ามให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราไปกัน เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วไปเลยไอ้ทิศ
ไปอาจารย์ ถึงแล้วครับ ว่าแต่เราจะเข้าไปในพยับเมฆด้วยวิธีไหนท่านอาจารย์
ก็เปิดประตูนี่แหละว่าเข้าไป แต่ข้าต้องทำพิธีสะกดมันก่อน
ท่านอาจารย์จะทำยังไง
เธอหน้าอยู่เฉยๆ ไม่ตาดูกันแล้วกัน โอมสิวะ เอาล่ะไอ้ทิศ เอ็งผลักประตูก็ไม่ได้แล้ว
ไม่มีใครโผล่พรวดพลาดมาเล่นงานนะครับ
ผลักก็ไม่เถอะนะมีอะไรเดี๋ยวก็รู้เอง
เอา ครับอึ๊บ เข้ามาเลยครับท่านอาจารย์ แปลก เงียบเชียบไปหมด โอ้นั่น ไอ้ด่างหมาของลุงแจ้งนอนอยู่นั่นโอ๊ะ เตะมาทำไมนะครับน่ะ
พิสูจน์ให้เห็นยังไงล่ะ ถึงเตะมันก็ไม่ยอมตื่น มันหลับ ไปที่ปราสาท
ฮะท่านอาจารย์ ได้ยินอะไรไหมน่ะ
นั่นล่ะ นั่งผีดิบล่ะ
ฮะ
เห็นไหม ที่ลานหินอ่อนหน้าพยับเมฆ นางผีดิบกำลังเริงระบำกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางแสงจันทร์ แต่ละคนงดงามราวกับหยาดออกมาจากสวรรค์ มีใครต่อใครบ้างนะไอ้ทิศเหรอ
ที่แต่งชุดราตรีผ้าดิ้นสีม่วงชื่อลำเจียก ชุดสีเขียวชื่อโชติรส ชุดสีขาวนั้นชื่อเจรไนย
อุ้ยพอทีเถอะแหมเธอก็ร้องเพลงไทยไม่เป็นเหรอจ้าเจียน
ฉันชอบของฉันอย่างนี้แหละใครจะทำไม
เราต้องชาตินิยมหน่อยสิจ้า
ฉันคนทันสมัยจ้ะ ดีกรีก็ยาวเหยียด ไม่เชยแหลกอย่างพวกเธอนี่
บ้ามาว่าพวกฉันนี่แน่
ทำไมมาทำกับฉันอย่างนี้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าค่ะ ฉันถูกรังแกเสื้อผ้าฉันจะขาดหมดดูสิมันดึงมาเยอะกันใหญ่แล้ว
แหม เขาล้อเล่นนิดเดียวยังกระแมงป่องต่อยเชียวนะ อันที่จริงส่วนสัตว์ของเธอก็ไม่เลวนะเจียน <laughs> ขอฉันชมชัดๆหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ได้อยาก คุณสุภาพบุรุษขา ขอเศษผ้าฉันสักผืนเถอะค่ะ
ไอ้ทิศ พวกมันรู้แล้วว่าเราแอบดูมันออกไปเถอะปะ
ขณะนี้ท่านกำลังฟังแก้วขนเหล็ก จากละครสยาม81พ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 รสยาม